ลองขี่ม้าหมุนไหม
ซัดให้กระจุย
นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด
ก็คอมันแห้ง
พลังแห่งท้องทะเล พลังแห่งท้องทะเล
ซัดให้กระจุย
นี่คือคำสั่งลองหนีดูสิ
สว่างจงนำทาง
เริ่มขบวนพาเหรด
คอมันแห้ง
พลังแห่งท้องทะเล
ไม่ยุติธรรม
ลองหนีดูสิ
ซัดให้กระจุยคอมันแห้ง
ไม่ดีเลย
ก็คอมันแห้งซัดให้กระจุย
แย่จริง ขวางไว้ไม่ได้ฮะ
เรามาสลักความทรงจำไว้บนฟ้าทางนั้นกันไหม
ซัดให้กระจุย
นี่คือคำสั่ง
แสงสว่างจงนำทาง
เริ่มขบวนพาเหรด
ลองหนีดูสิ
แช่แข็งทุกสิ่ง
ให้เป็นหน้าที่ข้า
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ซัดให้กระจุย
พลังแห่งท้องทะเล
แช่แข็ง
สว่าง
นี่คือคำสั่ง
เป็นหน้าที่
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด
แข็งแต่เป็นเสียง
ความของฉัน
ฝากที่เหลือด้วย
งั้นขอตัว พร้อมจะไปพบกับงานที่ยุ่งวุ่นวายแล้วใช่ไหม
ซัดให้กระจุย
นี่คือคำสั่ง
พลังแห่งท้องทะเล
ลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด
งานวิจัยชั้นเลิศ
ท้องทะเลพลังแห่งท้องทะเล
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
นี่คือคำสั่งลองหนีดูสิ
เริ่มขบวนพาเหรด
ท้องทะเล
หายไปกับ
แสงสว่างจงนำทาง
ความมืด
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ท้องทะเล
เริ่มขบวนพาเหรด
หายไปกับความมืด
แสงสว่างจงนำทาง
สักวันหนึ่ง สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นความทรงจำใช่ไหม สิ่งที่จะส่องแสงมืดทำสิ่งสิ่งที่จะส่องแสงระยิบระยับ